สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เลขปิงปอง ดาว มยุรีล้วงไหแม่ผึ้ง พุ่มพวงดวงจันทร์ เลขปิงปอง นักร้องสาว ดาว มยุรีล้วงไหแม่ผึ้ง เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้ว ก็จะถึงวันประกาศผลรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ 16 มิถุนายน 66 วันนี้เรามีเลขมาฝากกันอีกเช่นเคย เป็นเลขปิงปองของนักร้องสาว ดาว มยุรี โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพระบุข้อความว่า ปีนี้ได้เป็นตัวแทนน้องสาว น้องลี่เซรีน่าได้ทำชุดให้พี่ผึ้งแฮชแท็กให้เอาชุดมาเปลี่ยนให้พี่ผึ้ง ที่หุ่นวัดภาษีเอกมัยแฮชแท็กขอบคุณพี่ปุ้มกับน้องเพชรแฮชแท็กขอบคุณแม่ปัดบ้านผมและทีมงานแฮชแท็กดีไซน์ชุด by พี่โก้ดนัยห้องเสื้อมัมดีไซน์แฮชแท็กพุ่มพวงครบรอบ 31 ปีแฮชแท็กหน้าผม by น้องเบิร์ดแฮชแท็กวัดภาษีเอกมัย และนักร้องสาวดาว มยุรีก็ได้ล้วงไหเลขปิงปองแม่ผึ้งด้วยเลขที่ได้คือ 442 42 07 และ 02 ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ